คือโรคเกาต์เนี่ยนะคะเป็นโรคที่มีกรดยูริกเขาเรียกกรดพิวริกเนี่ยค่ะอยู่ในพวกตามข้อนะคะคือเขาเรียกกรดได้ทั้งยูริกแล้วก็พิวริกทั้งสองตัวเลยพวกนี้นะคะปกติเนี่ย
พิวริก
<coughs> กรดพวกนี้เราจะขับออกทางปัสสาวะคือฉี่ออกจะไม่ออกทางเหงื่อเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเกาต์ถึงต้องกินน้ำให้เยอะเพราะว่าถ้ากินน้ำน้อยเหงื่อออกเยอะยิ่งสะสมอยู่ตามข้อมาก
อืม อืม อืม
เราต้องกินน้ำให้เยอะเพื่อที่จะขับออกทางปัสสาวะกรดพวกนี้ก็จะถูกขับออกไปไม่มาสะสมก็จะเริ่มจากข้อเท้าก่อนข้อเล็กๆก่อนแล้วถึงจะมาเป็นข้อใหญ่นะคะตัวที่จะรักษาเนี่ย
อืม
ก็คือต้องให้กินตัวล้างไตเพราะพวกนี้จะไปล้างตัวกรองไตให้สะอาดนะคะกรดพวกนี้เมื่อมันสะสมมันก็จะสะสมอยู่ตามพวกไตพวกอะไรพวกนี้ด้วยคนที่เป็นโรคเกาต์เป็นระยะเวลานานๆก็จะทำให้ไตเสื่อมต้องล้างไตโรคหนึ่งนะคะเป็นสาเหตุของการล้างไตโรคหนึ่งเหมือนกันนะคะส่วนตัวกระใสกับใต้ใบเนี่ย
อืม อ๋อ อืม
เป็นตัวที่ช่วยเรื่องของข้อทำให้เลือดลมเนี่ย เดินได้ดีขึ้นและทำให้เส้นที่มันยึดเกาะอยู่ตามข้อเนี่ยไม่เกิดผังผืดนะคะทั้งคู่แล้วก็เป็นตัวบำรุงตับนะคะเป็นการแก้ปัญหาโรคเกาต์ไปควบคู่กับการกินยาล้างไต
อืม อืม
นะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เส้นมันไม่ขมวดอยู่ที่มันเกาะอยู่มันก็ไม่ไปเกาะตามเส้นมันก็คลายได้ดีขึ้นก็ลดอาการปวดลดอาการบวมได้มากขึ้นนะคะประมาณอย่างนี้
นิดนึงนะครับที่ว่าทำไม เราถึงสะสมอะไรขึ้นมาจนกลายมาเป็นโรคเกาต์สาเหตุมันคืออะไรนะ
อาหารค่ะอาหารเลยอาหารกับการกินน้ำน้อยค่ะอาหารเลย
อาหาร ช่วยระบุลงไปนิดเช่นเค็มมากไปหวาน
ใช่อาหารก็คือมีตั้งแต่เรื่องของจริงๆเกาต์มันจะสะสมอยู่ในพวกของเนื้อสัตว์ค่อนข้างเยอะเป็นอันดับแรกนะคะถั่วบางชนิดยอดผักบางชนิดแต่คนเรามักจะไม่ได้กินยอดผักจนก่อให้เกิดโรคเกาต์ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากกินอาหารเช่นปีกไก่เป็ดอะไรพวกนี้เกาต์จะสูงนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องห้าม
อืม อืม มีค่าความเป็นกรดสูงอะไรเงี้ยหรือเปล่า
มีความเป็นกรดพิวริกสูง
พิวผ้ากรดพิวริกสูง
พวกนี้ค่ะทำให้เมื่อเรากินพวกนี้เยอะแต่เราทานน้ำน้อยเราปัสสาวะน้อย
อืม
มันก็ทำให้มันสะสมอยู่ในร่างกายอยู่ในเลือดก่อนค่ะตกค้างก่อน
สะสมตกค้าง อืม
นะคะประมาณอย่างนี้ถ้าเยอะมันก็อยู่นี่แหละค่ะก็เข้าไปตามข้อเพราะเส้นเลือดมันวิ่งทั่วร่างกายของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนี้สมมติเรากว่าจะไปถึง ที่หมายหรืออยู่ที่ไกลต่างประเทศเนี่ย ในขณะปัจจุบันที่เขาปวดมากเขามีอะไรจะบรรเทาไหมครับนอกจากการกินน้ำน้อย กินน้ำให้มากขึ้น
กินได้ไม่มากขึ้นหมายถึงนะตอนนี้ที่อยู่ที่เขาใช่ค่ะลดเนื้อสัตว์งดทุกชนิดเลยนะคะจริงๆเนี่ยเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยว่าอาหารอะไรที่มีกรดยูริกสูงถูกไหมคะ
ลดเนื้อสัตว์ ลดทุกชนิดเลย อืม
งดทุกชนิดแล้วกินน้ำถ้าเป็นผู้ชายก็จะต้องถึง3ลิตรเพราะเป็นการรักษาผู้หญิงก็ต้อง2ลิตร up เพราะว่ามันเป็นการรักษามันไม่ได้กินเป็นปกติปกติเราเนี่ยกินตาม
อืม
น้ำหนักของร่างกายอยู่แล้วน้ำเนี่ยอย่างเอเองรูปร่างขนาดนี้น้ำหนักสัก54กว่าเนี่ยก็กิน2ลิตรอยู่แล้วนึกออกไหมคะท่านรักเองก็อาจจะต้องกินถึง3ลิตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นเกาต์ยิ่งต้องกินมากกว่าฉี่วันหนึ่งควรจะมากกว่า7ครั้งแล้วก็ดูปัสสาวะว่ามันใสดีอันนี้เป็นการบรรเทาอันดับแรกนะคะที่เมื่อเขาอยู่ไกลยังไม่ได้รับยาไป
อืม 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 โอ้ ครับอืมอืม
แล้วก็อาจจะกินพวก ลักษณะของพวกที่ช่วยล้างไตในนี้มันจะเป็นไผ่น้ำอะไรพวกนี้ถ้ามีอยู่บ้างนะคะ
ไผ่น้ำ อ่าอ่า
ไผ่น้ำหาได้ทางนู้นเอามาต้มกินก่อนได้
อ่า อ่าใช่ใช่อ่าอ่า
ง่ายๆพูดถึงง่ายๆคร่าวๆค่ะ
สมุนไพรตัวอื่นมีบ้างไหมครับที่เห็นเป็นตัวตัวแล้วหยิบอยู่ใกล้ๆเป็นผักเป็นใบเป็นอะไร ช่วงก่อนสัก กว่าจะไปถึง
ช่วงนี้จริงๆเนี่ยมันก็จะมีที่ช่วยตอนนี้ถ้าถามเองว่าจะลดบวมของตามข้อเองเนี่ยมันจะมีพวกไผ่น้ำมีพวก
อืม พวกมะรุมพวกย่านางเย็นๆอะไรพวกนี้กินแล้วดีไหมครับ
เย็นๆก็กินไม่ดีค่ะเย็นๆก็กินไม่ดีใช่ค่ะจริงๆควรจะกินลักษณะของการช่วยเรื่องการหมุนเวียนเลือดน่าจะดีกว่านะคะไม่ควรกินเย็นจัดใช่ค่ะไม่ควรกินยะนางหรือกินรางจืดมันไม่ได้ล้างตรงนั้น
ไม่ดีกลับไม่ดีด้วยซ้ำ เน้นเรื่องหมุนเวียนเลือด พลูคาวเป็นอาหารที่มีซื้อขายตามตลาด
ภูเขากินได้แต่ถามว่าช่วยเกานะตอนนั้นไม่ได้ช่วยถ้ากำเริบแล้วพูดถึงการกำเริบแล้วนะคะมีอาการแล้วเช่นปวดบวมแดงร้อนณจุดนั้นแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ๋อถ้า มีอาการแล้ว อืมอืม
เอว่าไม่มีตัวไหนที่พอที่จะช่วยได้นอกจากคุณต้องกินน้ำคุณต้องหลีกเลี่ยงอาหารคุณจะต้องกินอันเนี้ยที่เอบอกมีแค่อย่างเงี้ยที่เอามา
ลดปริมาณการนำเข้าโดยเร็ว
ใช่ค่ะ
ลดการเพิ่มการชำระล้างด้วยน้ำที่ดี
ใช่ค่ะใช่ใช่ประมาณอย่างนั้นค่ะท่านหลัก
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ